สวัสดีครับคาร์ไบรท์ โปรดักส์นำเสนอ สวยๆอีกคันนะครับ อันนี้เป็นหุ้มเบาะนะครับรถ MG สาม นะฮะปีนี้ปี สองพันยี่สิบ นะครับ รถคันนี้มาที่ร้านนี่ทำหุ้มเบาะนะฮะนี่งานเราทำสวมนะครับ สวมทับของเดิมแล้วก็ทำปูพื้น นะฮะ ห้า ดี หก ดี แล้วแต่จะเรียกนะครับ แต่ผมจะมาถ่ายให้ดูนะฮะว่างานสวม ของคาร์ไบรท์ โปรดักส์เนี่ยแตกต่างกับข้างนอกอย่างไรนะครับเราทำสวมก็จริงแต่มองแทบไม่ออกว่าตัวสวมนะครับนี่ถ่ายให้ดูนะครับ ใกล้ๆช้าๆชัดๆนี่นะฮะทำสวมทับนะครับ นะฮะอันนี้สีดำสลับแดงนะครับแล้วด้านหลังเนี่ยนะฮะเราแยกส่วนนะครับส่วนนะครับนี่ผมถ่ายดู ยังใช้งานได้เหมือนเดิมนะครับแล้วก็ยังพับออกไปเนี่ยแยกเป็นส่วนฮะเราใช้หนังหนาหนึ่งมิลเต็มนะครับ สวมทับลงไปนะฮะเราทำเหมือนยึดติดทุกอย่างนะครับ เพื่อที่จะให้ เข้ารูปนะฮะนี่นะครับผมถ่ายให้ดูข้างหลังแล้วนะฮะแล้วก็มาดูส่วนด้านหลังของเบาะหน้า นี่ทำกระเป๋าสองข้างซ้ายขวานะครับ แล้วก็จุดสังเกตนะครับเนี่ย หนังเนี่ยหนาหนึ่งมิลเต็มมีประกบฟองน้ำนะฮะด้วยความร้อนนะฮะและมีผ้าทีคอร์ดนะครับ ลองอีกชั้นหนึ่งทำไมจึงต้องใช้ผ้าทีคอร์ดแบบนี้ล่ะครับเพราะว่าเราป้องกันแรงปีกแตกนะฮะอย่างสมมติว่า กระเป๋าถ้าเราไม่ใส่ตัวนี้มันก็จะปีกขาดอยู่ช่วงนี้นะครับเราก็ทำกันไว้ให้เรียบร้อยเลยนะครับด้านหน้านี่นะฮะด้านหน้าคือส่วนบริเวณหน้าสัมผัสตรงนี้ก็จะเป็นหนังลามิเนตทั้งหมดนะครับทางร้านเลยรับประกันปีกแตกการเย็บให้สามปีเลยนะครับนี่ปูพื้นนะครับปูพื้นตัว ห้า ดี ด้านหลังก็เป็นตัวหนาสิบสามมิลนะครับ นี่สิบสามมิล soft ๆหนาๆนะฮะใช้ทนทนพร้อมกับมีหมุดนี่นะครับแล้วก็มีใบพัดนะฮะ ช่วยในการล็อกนะครับเดี๋ยวผมถ่ายให้ดูข้างหน้า นี่ข้างหน้าเป็นอย่างนี้นะครับ นะฮะเข้ารูป shape ของ เอ็ม จี นะครับ shape ก็คือรูปทรงของ เอ็ม จี มาแบบไหนนะฮะของปีอะไรเราก็ตัดไปตามทรงนะฮะได้ที่ใช้เย็บก่อนนี่ได้ไนล่อนนะครับหนาๆใหญ่ๆคืออย่างนี้นะฮะใช้กันทนทน แล้วก็ปูพื้นนะครับ ห้า ดี ของเราเนี่ยนะฮะนะครับเราก็จะทำกระเป๋าใส่ข้างใส่โทรศัพท์ไว้ให้แนวนี้ตัวหมุดล็อกนะฮะบางบางครั้งก็แล้วแต่ว่าเราจะเลือกทองเหลืองก็ได้หรือสีเงินก็ได้นะครับ และที่สำคัญคือตรงนี้นะฮะคือการสึกเวลาเราทำเข้าไปปุ๊บเนี่ยนะฮะเราจะเป็นตัวพลาสติกนะครับล็อกข้างหลังเนี่ยจะเป็นน็อตอยู่นะฮะล็อกกันปุ๊บเพื่อจะส้นเท้าเราเนี่ยนะฮะเวลาเราใช้งานแล้วจะได้ไม่ขาดง่ายถ้าเป็นแบบนิ่มๆก็จะขาดง่ายนะครับใช้กันทนๆเนี่ยนะฮะงานของคาร์ไบรท์ โปรดักส์นะครับชอบสีไหน มาที่ร้านลาดพร้าวหนึ่งร้อยยี่สิบสี่มารอรับกันได้เลยครับเราเป็นทั้งบ้านเป็นทั้งโรงงานนะครับหรือโทรมาคุยกันก่อนได้นะครับที่ ศูนย์ แปด ศู เก้า เก้า ห้า ศูนย์ หก สาม เจ็ด หรือว่า ศูนย์ เก้า หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ เก้า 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 หก ศูนย์ ขอขอบคุณลูกค้านะครับ ที่ให้ถ่ายวิดีโออันนี้ขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ